คือมันเกิดความเป็นไข้นะอันก่อนอันแรกเลยมันจะเป็นไข้ก่อน เมื่อเป็นไข้แล้วก็ตัวร้อนคืนแรกไม่เท่าไหร่วันแรก แต่จะมีอาการเหมือนเจ็บคอ เจ็บคอ เจ็บที่คอ เหมือนกับไข้หวัดเนี่ย ไข้หวัดมันลงคอนะพูดง่ายๆมีทั้งความไอปวดหัวนี่ก็ต้องมีอยู่แล้ว เมื่อปวดหัววันที่สองมาก็เริ่มปวดหนักขึ้น คอก็เริ่มเจ็บแสบเหมือนอะไรมาทิ่มแทงที่คอด้านหน้าแล้วก็ทะลุด้านหลัง มันเป็นทะลุมันเป็นความเจ็บปวดแสบอย่างนั้นมาก แต่ว่าด้วยการปฏิบัติของเรานี่ก็ดำเนินมาพอสมควร แล้วก็ปฏิบัติมาพอสมควร พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันก็ได้ทำการระลึก ระลึกไว้ มันระลึกเองโดยอัตโนมัตินั่นแหละ ถ้าเราปฏิบัติมามากพอ แต่ว่าถ้าปฏิบัติใหม่เราก็อาศัยการยกขึ้นดูใช้ความเพียรความอดทนให้มาก เมื่อเห็นความเจ็บปวดความเจ็บแสบทั้งปวดหัวทั้งเจ็บแสบในลำคอนะ ตัวสงสัยมันก็เกิดมีขึ้นทันที แต่ไม่ได้ไปสงสัยที่ลำคอที่หัวนะ เราดูอารมณ์ความรู้สึกความคิดเห็นไหม ดูที่อารมณ์ความรู้สึกความคิดที่มัน ปรากฏออกมาจากความเจ็บป่วยนั้นนั่นนะเห็นไหม ต่อความเจ็บป่วยนั้น เราเห็นอะไรล่ะเห็นทั้งความคิดว่าเอ๊ะมันต้อง พอวันที่สองที่สามมาต้องหายามากินนะมันจะได้หายไวๆนี่นะนี่ความคิดมันก็ออกมา ความรู้สึกมันก็ออกดีดดิ้นอยากรักษามันก็มีตามหน้าที่ของใจของมันมันมีหน้าที่ของใจมันเป็นธรรมชาติของมันด้วยการเจริญศีลจึงมีขึ้นด้วยการสำรวมกายวาจาจึงมีขึ้น คือเป็นผู้รับรู้ซึ่งความเจ็บป่วยไว้ แล้วก็ดูเห็นซึ่ง อารมณ์ความรู้สึกทั้งความคิดต่างๆที่มัน ดีดดิ้นที่มันจะนำพาอย่างนั้นอย่างนี้สารพัด อาการเจ็บป่วยมันก็รุนแรงขึ้นวันที่สองที่สามที่สี่ทีนี้ปวดทั้งหัว เจ็บแสบทั้งคอแต่การระลึกอารมณ์ดูก็มีเห็นอยู่อย่างนั้น นอนเห็นอยู่ยืนเห็นอยู่นั่งเห็นมันอยู่อย่างนั้นอารมณ์ความรู้สึก ไอ้ตัวความเจ็บป่วยก็แค่รู้ไว้เฉยๆไม่ได้ไปเพ่งไปกำหนดรู้อะไรมันทั้งสิ้น ไม่ได้ไปเพ่งกำหนดอะไรมันทั้งสิ้นแค่รู้ไว้เฉยๆ เมื่อรู้ไว้เฉยๆตัวที่มาดูแล้วก็มาดูทวารใจของเราความคิดของเราอารมณ์ความรู้สึกของเรานี่ จึงมารู้ว่า จึงเห็นขึ้นมาว่า เรานี่เองที่ไป อยากไปให้มันหายอย่างนั้นอย่างนี้ตกแต่งอย่างนั้นอย่างนี้นี่เรา ก็มาดูที่ตัวเรานี่แหละดูที่ตัณหาของเรา สงสัยที่นี่แหละ พอสงสัยเข้าเอ๊ะมันอะไรนี่เห็นไหมอารมณ์ความรู้สึกมันก็เกิดของมัน เรามีหน้าที่ดูมีหน้าที่เห็นมีหน้าที่คุ้ยเขี่ยสงสัย ของมัน พอเห็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ วันที่3ที่4ที่5พอนั่งดูทั้งลืมตาทั้งหลับตาดูเห็นอาการความรู้สึกอย่างนั้น พอหลับตาดูปึ๊บเท่านั้นแหละ มันเป็นเหมือนคนนี่เอาปืนมาจ่อยิงที่หัวเราระเบิดบึ้ม เลยนะ พอระเบิดบึ้ม มันก็เคลื่อนไปเห็น ตอนที่เราเป็นเด็ก ตอนที่เราเป็นเด็กนี้เราใช้ปืนแก๊ปน้อยๆเราก็เอาไปยิงหัว กิ้งก่า หัวกิ้งก่ากระปอมแล้วก็ยิงบึ้มเหมือนกัน หัวมันนี่ระเบิดบึ้มเลยหัวกิ้งก่านี่ ต่อมาแล้วก็ มีปืนหน้าไม้อีกปืนหน้าไม้เป็นไม้ยาวๆเป็นไม้แหลมๆตอนเราเป็นเด็กนี่เห็นไหม แล้วก็ยิงที่คอไก่ที่ท้ายทอยไก่เสียบทะลุคอไก่ ไก่มันก็ดิ้นตายดิ้น ดิ้นแงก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 ของมันเห็นไหม มันเคลื่อนไปเห็นเองของมันนั่นเนี่ย ไก่มันก็จะเจ็บคอของมันอะเนาะ เจ็บที่คอแสบทรมานของมัน แล้วก็เห็นภาพตรงนั้นแล้วก็เคลื่อนมาหาตัวเอง มันก็เกิดความรู้สึกว่าที่ตัวเองเป็นอยู่นี่ เกิดความเห็นความยอมรับในชะตากรรมที่ตนเป็นที่ความเจ็บป่วยที่ตัวเองเป็น เกิดความสมควรเหมาะสม เพราะที่เป็นอยู่มันเป็นอาการของ ไก่แล้วก็เป็นอาการของ กิ้งก่ากระปอมเห็นไหมนั่นแหละ เรียกว่ากรรม กรรมในอดีตมันมาให้ผลในตอนนี้ ผู้รู้ ดูเห็นก็ได้แต่รับรู้ดูเห็น ก็เห็นเป็นความพอดีที่เกิดกับตนเองในขณะนั้น ที่เกิดความเจ็บป่วยแบกความเจ็บป่วย ทั้งไม่ได้รับการรักษาไม่ได้กินยาอะไรอะไรทั้งสิ้นก็ เห็นแต่ความพอดีเกิดกับตนเอง ในสิ่งที่ตนเคยทำไว้ก็เป็นอันว่า กรรมตัวนี้ก็ได้ชดใช้กรรมด้วยวิธีเจริญภาวนาวิปัสสนาด้วยวิธีนี้เห็นไหม ด้วยการเคลื่อนเข้าไปเห็น กรรมในอดีต หรือจะเรียกในภาษาสติปัฏฐานก็คือ การเข้าไปเห็นกายในกายนั่นเอง เพราะสิ่งที่เราระลึกไว้ที่เรายกขึ้นไว้นั่นคือกายของเรา ทีนี้เมื่อยกไว้ระลึกไว้ในเรื่องของกายก็เคลื่อนเข้าเห็น กายของไก่มาเกิดในกายของเราเนี่ยกายของไก่มาเกิดในกายของเรา เห็นไหม เกิดในกายของเราที่เป็นอยู่เราก็เจ็บคอแสบปวดทรมานนั่นมันเป็นเรื่องของไก่มาเกิดในใจกายของเรา หัวกระปอมหัวกิ้งก่านั่นก็มาเกิดในหัวของเรามันจะระเบิด มันจะระเบิดหัวปวดหัวจนภาพนิมิตมันฉายให้ดูให้เห็นเห็นไหมมันก็มาเกิดในหัวของเรานี่ก็กายในกาย ทีนี้เวทนาในเวทนาก็คือ อารมณ์ความรู้สึกความทุกข์ทนทรมานของไก่ ตอนที่เราทำร้ายเขานั้นเขาก็เดือดเนื้อร้อนใจเขาก็ทุกข์ทนทรมาน มันก็มาเกิดในความรู้สึกที่เราเจ็บป่วยอยู่ในขณะนี้ขณะที่เจ็บป่วยนั่นจิตในจิต ก็คือสิ่งที่อยู่ใน ร่างกายของไก่ของกระปอมเนี่ยคือจิตวิญญาณของตัวมันน่ะ ก็มาเกิดในจิตวิญญาณของเรานี่ เห็นไหมนี่มันกายเวทนา ทีนี้เรื่องของธรรม ธรรมในธรรมเป็นยังไง ก็คือเรื่องราวของไก่ของกระปอมของกิ้งก่าที่เราเคยทำไว้นั่น เรื่องราวเหล่านั้นก็มาเกิดในเรื่องราวของเราคือเรื่องราวความเจ็บป่วยของเรานี่แหละธรรมอารมณ์ต่างๆความรู้สึกต่างๆก็มาเกิดในเราหมดเลยนี่เห็นไหม ปัญญาที่อยู่เหนือทุกข์ อยู่เหนือความเจ็บป่วยเหนือความคิดความรู้สึกมันก็เกิดขึ้นมาเอง แต่ความเจ็บป่วยความรู้สึกต่างๆมันก็มีของมันอยู่อย่างนั้น จนกว่ามันจะหายเอง แต่ปัญญาผู้รับรู้นี่มันก็เกิดขึ้นมา อยู่เหนือโลกธรรม อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ตัวนี้นี่มันก็ไม่ไปเดือดร้อนเนื้อร้อนใจกับ เรื่องของกายของใจมันก็เป็นไปอย่างนั้น